วิเคราะห์ฟุตบอลกับน้าแอ๊ดครับ 18 ตุลาคม 2568 ครับ When Saturday Comes วันเสาร์วันนี้จัดแน่นกันเลยครับ 10 คู่แมนซิตี้กับเอเวอร์ตันครับ มองว่าซิตี้ยังคงเหนือกว่ามีเออร์ลิงฮาแลนด์ที่พร้อมล่าตาข่ายด้วยครับ เอเวอร์ตันส่งแจ็คกิลลิตลงสนามไม่ได้ด้วยเพราะนั้นมีปัญหาแน่นอนให้แมนซิตี้ครับถล่มเอเวอร์ตันอย่างน้อยที่3-1ครับเก็บ3แต้มในเอติฮัด นอตติงแฮมฟอเรสต์กับเชลซีครับมองว่าเชลซีน่าจะได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นในการเยือนฟอเรสต์ถึงแม้ว่าฟอเรสต์ของอังเก้ฟอร์มจะไม่ดีแต่ว่าเกมนี้ต่อหน้าแฟนบอลควรจะมีสัก1แต้มครับให้คู่นี้เสมอกันไป1-1ไบรตันกับนิวคาสเซิลครับไบรตันไม่ได้เหนือกว่านิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลมีตัวทีเด็ดอย่างทางด้านของนิกวอลเตอร์มาเดอร์ครับเพราะนั้นเกมนี้ให้สาริกาดงบุกชนะไปเลยครับที่1-2คริสตัลพาเลซกับบอร์นมัธครับด้วยการที่แล้วก็เสมอกันนะครับเพราะนั้นเกมนี้มองว่าทั้งคู่ครับน่าจะทันกันแล้วก็พาเลซเพิ่งจะโดนเอเวอร์ตันมาด้วยครับเพราะนั้นเกมนี้มองว่าบอร์นมัธมีลุ้นแบ่งแต้มอย่างน้อยเสมอกัน 0-0 ถ้าจะมองทีมชนะก็มองไปที่บอร์นมัธได้เหมือนกันนะครับฟูลแลมกับอาร์เซนอลครับมองว่าไอ้ปืนใหญ่ครับจะบุกชนะในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ได้อย่างน้อยที่1-3ฟูลแลมเกมรับไม่ดีครับแต่ว่าอาร์เซนอลแนวรุกฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้กันเนอร์บุกชนะ1-3คว้า3แต้มนอกบ้านโตโน่นาโปลีครับด้วยมาตรฐานแล้วนาโปลียังคงมีตัวอันตรายเยอะนะครับรวมถึงราซุนฮอยลุนด้วยทางด้านของ เควินเดอบรอยแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับให้เกมนี้บุกชนะที่1-3เป็น3แต้มของนาโปลีต่อไป โรม่าอินเตอร์ครับทั้งคู่น่าจะจบแบบแบ่งแต้มเจ้าๆครับที่2-2เกมรับมองว่าอินเตอร์ก็มีปัญหาเพราะนั้นนอกบ้านน่าจะโดนยิงประตูเหมือนกันครับให้เกมนี้โรม่าไม่แพ้ครับแบ่งแต้มที่2-2บาร์เซโลนากับจิโรนาครับด้วยมาตรฐานแล้วบาร์ซ่ายังไงก็เหนือกว่าแถมเล่นในหลุยส์คอมพานีจิโรนาไม่ใช่ทีมในเหมือนเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับเพราะนั้นเกมนี้มาเยือนแบบนี้น่าจะรอดยากแล้วก็บาร์ซ่าจะเน้น3แต้มครับให้ชนะอย่างน้อยที่4-1โอลิมปิกมาร์เซย์กับเลออาฟครับมาร์เซย์ของโรเบโตเดเชบี้ยังคงมีตัวผู้เล่นที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพครับโดยเฉพาะในแนวรุกเมสันกรีนวูดโอบาเมยองครับพร้อมยิงนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มาร์เซย์ชนะ 2-0 ครับเลออาฟน่าจะรอดยากส่วนบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์ครับเดกาซิเกอร์ในบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่นี้มองว่าในยุคนี้นะครับนิโก้ควัตทำโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ค่อนข้างดีครับบาเยิร์นน่าจะเจองานยากครับและมองว่าเกมนี้ให้แบ่งแต้มที่2-2ให้บาเยิร์นได้แค่แต้มเดียวครับแล้วก็มองว่าดอร์ทมุนด์มาลุ้นแชร์แต้มได้ในเกมนี้นี่คือ10คู่ในแอดครับฝากกดหัวใจและติดตามต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ